TRD ปี 2018 เครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ผ่อนเบาๆเพียง 17,000 บาท ราคาผ่อนเบาๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ส่วนไฟด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ bi-beam LED มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ชุดแต่งพร้อมรอบคันนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว TRD มาพร้อมกับล้อ TRD ขอบขนาด 20 ตัวยางเป็นของดันลอปนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไปดูในส่วนของมือจับกันนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นแบบ keyless ปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นสีแดงตัดสีดำนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ พวงมาลัย multifunction และที่สำคัญคันนี้นะครับไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะนะครับ คันนี้มีพรมกระดุมมาให้แล้วเรียบร้อยเราก็แถมไปให้เลยนะครับ ตัวประตูด้านหลังนะครับ เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังนะครับ มีโลโก้ TRD ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ คันนี้ผ่อนเพียง 17,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้นะครับผมเอาเข้า service ศูนย์ให้แล้วนะครับ เช็คประวัติศูนย์ให้แล้ว และยังมีwarranty ศูนย์ให้อีก 2 ปีเต็มกันเลยทีเดียว เราตรวจมาตรฐานจาก Full Inspection โดยช่างผู้ชำนาญการมากกว่า 344 จุด ถ้าเจอนะครับพลิกคว่ำกลับใหม่ เรายินดีซื้อคืน 100%ครับ ใครที่อยากได้รถมือ 2 คุณภาพดีนะครับ ฝากไว้เลยที่โชว์รูมกอริลลาคาร์นะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถ รักคุณครับ บ๊ายบาย